อาการบาดเจ็บของนักวิ่งเกิดขึ้นจากอะไร ทำไมบางคนจึงมีอาการบาดเจ็บเดิมๆซ้ำๆ พักไปก็ไม่หายกลับมาวิ่งก็มีอาการบาดเจ็บเช่นเดิมอีก คลิปนี้นะครับจะมาอธิบายว่า ทำไมอาการบาดเจ็บของนักวิ่ง หลายๆคนจึงวนซ้ำไปซ้ำมา หรือบางทีก็เจ็บเพิ่มในจุดอื่นอีก สาเหตุง่ายๆเลยนะครับที่ผมอยากจะให้ลองสังเกตกัน ก็คือ สิ่งที่ทำให้นักวิ่งบาดเจ็บ ซ้ำไปซ้ำมาก็คือพฤติกรรมของนักวิ่งเอง ซึ่ง นักวิ่ง จะทำพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆเมื่อบาดเจ็บอาการบาดเจ็บดีขึ้น เมื่อหาย ก็กลับไปทำซ้ำอีกนะครับกลับไปทำวนๆอีกเช่น ยังคงกลับไปวิ่ง เร็ว มากๆเหมือนเดิมยังคง ไม่ได้ยืดเหยียดก่อนและหลังวิ่งเหมือนเดิม นะครับพอหายเจ็บเราก็ประมาทแล้วเราก็ ใช้มันเหมือนเดิมแล้วสุดท้ายผลมันก็วนกลับมาเหมือนเดิมครับมันเป็นสัจธรรม นะฮะฉะนั้นถ้าไม่อยากเจ็บเราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมครับ เราจะต้องหาสิ่งที่ทำให้เราไม่บาดเจ็บ ทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูดีขึ้นเช่น การยืดเหยียดก่อนวิ่ง การยืดเหยียดหลังวิ่ง การเดินหญ้า การประคบเย็น นะครับ แล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับที่ช่วยให้เราฟื้นฟูร่างกายนะครับช่วยให้อาการบาดเจ็บเรา เกิดขึ้นได้น้อยนะฮะหรือโอกาสเกิดมันน้อยลง รวมถึงการบอดี้เวทเพื่อสร้างความแข็งแรงนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะช่วยให้คุณเนี่ย ไม่บาดเจ็บช่วยให้ร่างกายคุณแข็งแรงขึ้น และ อาการบาดเจ็บก็จะไม่วนกลับไปซ้ำไปซ้ำมาแบบที่เคยเป็นอีก อย่าลืมนะครับลองสังเกตพฤติกรรมตัวเองดู เพราะไม่เช่นนั้นถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง ผลที่ตามมาก็คือคุณก็ต้องรับกรรม จากการกระทำของคุณ วนซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนี้ ออกกำลังกายออกให้สนุก แล้วคุณจะมีความสุขครับถ้าคุณ วิ่งโดยที่ไม่บาดเจ็บ ฉะนั้น อย่าลืมครับสำรวจพฤติกรรมตัวเอง แล้ว การวิ่งของคุณมันจะสนุกขึ้นต่อเนื่องขึ้นและพัฒนาได้ดีขึ้นครับ